สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 7 มีนาคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,336.84 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,330.74 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,352.76 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,350.74 บวกขึ้นมาประมาณ 13.73 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ทะยานขึ้นถึง 1% โดยได้รับแรงหนุนจากการที่ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ตัดสินใจที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยฉับพลัน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเป็นแรงหนุนให้สกุลเงินยูโรมีการทะยานขึ้น และกดดันให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลง กระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะเครื่องมือประกันความเสี่ยงจากความผันผวนของสกุลเงิน ทั้งนี้ธนาคารกลางยุโรปประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 0.25% โดยไม่ได้มีการออกมาตรการใหม่ๆเพิ่มเติม ขณะที่นายมาริโอ ดรากี้มีมุมมองต่อเศรษฐกิจของฝั่งยูโรโซนมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับต่ำเป็นเวลานานต่อไปอีกหลายปี โดยอัตราเงินเฟ้อน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เข้าสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในช่วงระยะเวลาต่อไป สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 803.704 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,164.74 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 21.44 บวกขึ้นมา 0.28 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 108.62 อ่อนตัวลง 0.05 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3858 แข็งค่าขึ้น 0.0126 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 79.66 อ่อนตัวลง 0.45 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินยูโรมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้น หลังจาก ECB คงอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนยังจับตาดูการเปิดเผยข้อมูลตลาดแรงงานของฝั่งสหรัฐ สกุลเงินยูโรมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อ ECB มีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิม และมีการคาดการณ์ว่าจะมีการ ปรับเปลี่ยนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยความระมัดระวัง ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซน และอัตราเงินเฟ้อน่าจะมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้สกุลเงินยูโรมีการพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 เดือนที่ระดับ 1.3873 ซึ่งการแข็งค่าของสกุลเงินยูโรส่งผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังถูกกดดันจากตัวเลขของตลาดแรงงานและตลาดหุ้นสหรัฐ สดใสวันนี้ ตลาดหุ้นสหรัฐส่วนใหญ่ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพฤหัส โดยดัชนี S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้นปิดตลาดทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ตัวเลขการจ้างงานประจำสัปดาห์มีการปรับตัวดีขึ้นเกินคาด ส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 61.71 จุด หรือว่า 0.38% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.22 จุด หรือว่า 0.17% ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานดิ่งลงถึง 26,000 รายสู่ระดับ 323,000 รายในสัปดาห์ล่าสุด ซึ่งถือเป็นจุดต่ำสุดในรอบ 3 เดือน โดยตัวเลขนี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน หลังจากตลาดแรงงานได้รับแรงกดดันจากสภาพอากาศเลวร้ายในช่วงที่ผ่านมา แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังถูกกดดัน บาทต่อดอลลาร์ยังมีการกลับมาแข็งค่าหลังจากมีเงินทุนไหลเข้าประเทศในช่วงนี้ โดยเรื่องผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าการปรับตัวแข็งค่าของเงินบาทยังค่อนข้างจำกัด เนื่องจากนักลงทุนจะรอดูข้อมูลของตลาดแรงงานสหรัฐ และยังคงมีความระมัดระวังไม่เพิ่มสถานะในเงินบาทมากเกินไป นี้อัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทย อยู่ณระดับ 32.301 บาทต่อดอลลาร์ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,340 1,325 และ 1,313 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,363 1,377 และ 1,390 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำปรับตัวเข้าใกล้โซนระดับ 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง หากทะลุไปได้จะเกิดแรงซื้อต่อเนื่อง แต่อย่างไรแล้วหากไม่สามารถผ่านไปได้จะเกิดแรงขายทำกำไรออกมา ซึ่งประเมินโซนแนวรับระดับ 1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,325 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำรอเปิดสถานะซื้อเมื่อราคาปรับตัวลงสู่โซนระดับ 1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่หากหลุดให้ชะลอการซื้อมายังโซนระดับ 1,325 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยตั้งจุดตัดขาดทุนหากหลุดโซนระดับ 1,313 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ